ครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูการประกวดสาวงามในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ที่อำเภอสันกำแพงกันบ้างดีกว่านะครับซึ่งผลการแข่งขันหรือว่าการประกวดนะครับน้องนานะนาตาลีสุกีอุระครับนักศึกษาคณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คว้ารางวัลชนะเลิศนางสาวสันกำแพงประจำปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับในงานฤดูหนาวและงานของดีผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอสันกำแพงครั้งที่ สิบสี่ ครับ นี่เลยครับที่การประกวดเวทีนางงามแห่งนี้นะฮะบรรยากาศงานฤดูหนาวและก็ของดีผลิตภัณฑ์ชุมชนอำเภอสันกำแพงครั้งที่ สิบสี่ ครับก็เป็นไปอย่างคึกคักเลยซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีการประกวดนางสาวสันกำแพงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รอบชิงชนะเลิศครับโดยมี สิบแปด สาวงามที่ผ่านการคัดเลือกจากรอบแรกเดินเปิดตัวด้วยชุดผ้าซิ่นสันกำแพงพร้อมชุดการแสดงพิเศษจากอ้อมรัตนังศิลปินชาวเหนือชื่อดังครับโดยให้คณะกรรมการได้ยนโฉมโดยมีนางเหมือนใจวงใหญ่ผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตัดสินครั้งนี้ด้วยครับ
จากนั้นสาวงามก็ได้เดินออกมาโชว์ตัวอีกครั้งในรอบชุดว่ายน้ำโบราณเพื่อคัดเหลือ สิบ คนนะคะมาอวดโฉมในรอบชุดราตรีและคัดสาวงามที่สวยมีไหวพริบดีจำนวน ห้า คนเข้าสู่รอบสุดท้ายเพื่อไปแสดงทัศนคติเกี่ยวกับการที่คนรุ่นใหม่นิยมใส่ผ้าไทยเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ซึ่งผลการประกวดครับอย่างที่ได้เกริ่นไว้ครับคือหมายเลข สิบแปด น้องนานะนาตาลีสุกีอุระครับนักศึกษาปีที่ สี่ คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คนนี้ครับได้แสดงทัศนคติที่ตรงใจคณะกรรมการและกองเชียร์นะครับคว้ารางวัลชนะเลิศไปครองพร้อมเป็นตัวแทนอำเภอสันกำแพงเข้าร่วมการประกวดนางสาวเชียงใหม่รวมทั้งเป็นทูตวัฒนธรรมและทูตประชาสัมพันธ์ของอำเภอสันกำแพงด้วยครับโดยมีนายพินโยพัวศรีพันธ์ในอำเภอสันกำแพงและนางสาวทันชนกนิ่มหนูกิ่งนายกกิ่งกาชาดอำเภอสันกำแพงเป็นผู้มอบรางวัลด้วยครับ
สวยทุกคนเลยนี่หนักใจแทนคณะกรรมการจริงๆ
ครับ นะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นงานที่รวมสาวงามของอำเภอสันกำแพงไว้มาประกวดกันนะครับเดี๋ยวรอติดตามความงามของสาวงามจากทุกอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ในการประกวดนางสาวเชียงใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะใครอยู่ใกล้เคียงก็ไปเชียร์กันได้นะคะเมื่อกี้ชุดว่ายน้ำโบราณ
นะครับ